ที่เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะผมชายอารมณ์ดีครับทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้เดินทางมาคนเดียวทุกคนก็ระหว่างที่ผมเนี่ยนั่งเปิดตัวทุกคนผมได้ยินเสียงเด็กนั้นทุกคนนะดังมาจากนู้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตามเสียงเด็กที่ผมได้ยินเนี่ยเอาลองไปดูนะครับว่ามันคือเสียงเด็กหรือว่าเสียงใครกันแน่ทุกคนหรือว่ามีคนเป็นอะไรในป่าแห่งนี้หรือเปล่านะทุกคนนะแล้วก็แบบว่าลองขอความช่วยเหลืออะไรสักอย่างหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางกันไปต่อแล้วนะครับทุกคนก่อนที่เราจะไปต่อก็ขอคนละ1ไลค์1ติดตามด้วยนะครับทุกคนซึ่งตรงนี้นะจะเป็น ป่าที่ผมเนี่ยมาตรวจ เคยมาสำรวจแล้วนะครับทุกคนแต่ก็ไม่เจออะไรเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วป่าตรงนี้เนี่ยอาถรรพ์มากๆทุกคน ถ้าฝนคิดจะตกก็ตกเลยนะถ้าลมคิดจะพักก็พักเลยทุกคนก็งงมากๆเลยนะ อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติทุกคนนะโอเคทุกคนผมก็จะเดินทางไปแคมป์แล้วนะครับ โอเคทุกคนซึ่งข้างหน้าเราเนี่ยจะเป็นป่าที่เราเนี่ยมา เดินทางมานะครับทุกคนไกลมากๆเลยจะต้องข้ามเขาลูกนี้มาทุกคนนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศเนี่ยเริ่มจะมืดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะทุกคน เกิดจากไม่มีแสงอาทิตย์หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นกล้วยไม้นะทุกคน นี่อยู่บนยอดเลยทุกคน สวยงามมากนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลยนะทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็น ป่าที่เต็มไปด้วยไผ่นะทุกคนนะแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยน่าจะ ไม่ใช่ไผ่แล้วนะครับทุกคน นี่ก็เดินมาคนเดียว ก็ต้อง ระมัดระวังในการเดินมากๆเลยทุกคน ช่วงนี้ก็หน่อไม้ เหมือนจะขึ้นนะครับทุกคน หุยทุกคน นี่รอยอะไรก็ไม่รู้นะ ดูดิมันเหมือนรอยคุยอะไรสักอย่างนะทุกคน ช่วยผมดูดิ หรือว่าตรงนี้จะมีสัตว์ป่าใส่อยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะทุกคน มันเหมือนแบบว่ามันเป็นรอยสัตว์ป่านะทุกคน เดี๋ยวผมจะลง ไป ล้างหน้าล้างตานะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าผมมาถูกเส้นทางหรือเปล่าทุกคน โอ้ทางลำบากมากทุกคน โอ้ เดินลงไปล้างหน้าล้างตาสักแป๊บนึงทุกคน เดินป่ามาก็เหนื่อยนะทุกคนนะ บรรยากาศดีมากทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมก็อยู่ในน้ำที่ไหลมา สวยงามมากทุกคนน้ำใสมากเลยนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะ เดินทางกันต่อแล้วนะครับ บรรยากาศค่อนข้างที่จะเหมือนฝนจะตกนะทุกคน มันตกแบบปล่อยๆนะครับทุกคน มาทุกคน เดี๋ยวเราไปกันต่อแล้วนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวผมน่าจะพาทุกคนไปดูเสียงที่ผมได้ยินเมื่อกี้นะ มันดังมาจากตรงนู้นเลยไกลมากๆทุกคน ไม่รู้ว่ามันคือเสียงคนหรือว่าเสียงสัตว์ป่ากันแน่ทุกคน มันดังมาจากป่าแห่งนี้นะทุกคนนะ โอ๊ย ต้องระวังในการเดินมากๆทุกคน เนี่ยเสียงมันดังมาจากข้างในนู่น โอ๊ยโอ๊ย ต้องระวังมากทุกคน น่าจะดังมาจากข้างในนะทุกคน เสียงเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเสียงเด็ก นะไม่รู้ว่ามีใครมาหาของป่าแถวนี้กินหรือเปล่าทุกคน โอ๊ย เหมือนจะมีคนอยู่นะทุกคน โอ้ยทุกคนหินลื่นมากๆเลยนะ โอ้ย มีใครอยู่ไหมครับ ทุกคนผมต่อไปก็ เหมือนจะไม่มีใครอยู่เลยนะ เดี๋ยวผมจะ นั่งพักตรงนี้ก่อนนะทุกคนนะ ทุกคนครับ มันเหมือนมีคนมาก่อนหน้านี้เลยนะทุกคน ผมเนี่ยไม่ทราบว่าใครนะ ร่องรอยยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะทุกคน นี่ เหมือนมีคน มันน่าจะเป็นผักนะทุกคนแต่ว่ามันแก่แล้วมันกินไม่ได้เขาก็เลยตัดทิ้งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีดอกไม้ด้วยนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นผาที่ใหญ่มากๆเลย ก็พาทุกคนมาสำรวจตรงนี้ดูนะทุกคนนะ โหใหญ่มากทุกคน โห มันเป็นแบบ ซ้อนกันหลายลูกเลยทุกคนดูดิ เยอะมาก ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเนี่ยยังไม่เคยมาแคมป์เลยนะทุกคน ผมแค่มาสำรวจดูนะว่า สถานที่แห่งนี้น่ะ มันมีอะไรลึกลับ มากๆเลย แต่ที่ลึกลับกว่านั้นมันเหมือนจะมีคนดักสัตว์ป่านะทุกคน มันเหมือนเขาใช้แบบเส้นลิงแบบเส้นใหญ่เลยนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าดักสัตว์ป่าเป็นหมีหรือว่าเป็นอะไรกันแน่ทุกคน เขาใช้เหล็กแบบใหญ่มากทุกคน นี่ เส้นเป็นเริ่มเลยนะ ไม่รู้ว่าจับได้หรือเปล่าทุกคน นี่ น่าจะเป็นดักสัตว์ป่าใหญ่นะทุกคน ดูดิ อันนี้เหมือนจะเป็นวงกลม เป็นเหล็กนะทุกคนนะ เป็นเหล็กนะครับผมนะ เป็นเชือกเหล็กนะ เขาเรียกว่าซิลิงเหล็กนะทุกคน แล้วก็มันก็เกี่ยวไว้กับหินนั้นทุกคน ผมไม่เข้าใจความหมายนะว่ามันคืออะไร ทุกคนดูดิ อยู่ๆมันไปเกี่ยวกับหินนะ งงมากเลยทุกคน ผมงงมากเลย แล้วมันมาเกี่ยวได้ไง แสดงว่าน่าจะมีคนมา อยู่ก่อนหน้านี้นะ เมื่อประมาณ10 ปีถึง20 ปีที่แล้วทุกคน ดูดิ อยู่ๆเหล็กเนี่ยมันจะมาเกาะกับหินอย่างเงี้ยมันก็แปลกมากๆเลยทุกคน ผมไม่รู้ว่ามีคนมาทำอะไรหรือเปล่านะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นสถานที่อาถรรพ์จริงๆนะทุกคน โอ เค เดี๋ยวผมก็จะ นั่งกินข้าวแล้วนะครับ แล้วก็ นั่งดูบรรยากาศทุกคน น้ำใสมากๆเลยดูดิ น้ำใสมากทุกคน แล้วก็เหมือนฝนจะตกเลยนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวผม นั่งทำ ข้าวก่อนนะทุกคนนะ วันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะมากินข้าว ที่แห่งนี้เลยนะ ผมเดินป่าผมต้องระมัดระวังไว้มากๆเลยช่วงนี้ฝนตกนะทุกคน มี FC ก็เป็นห่วงนะ เพราะว่าเวลาโดนฝนนะอาจทำให้เราเนี่ยเป็นไข้นะทุกคน แล้วก็อาจทำให้เราเนี่ยไม่สบายนะครับทุกคน นะ เราก็เลย ต้องจำเป็นต้อง ใส่หมวกด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นต้องพกอาหารนะบางทีฝนตกเนี่ยเรา ไม่สามารถที่จะก่อไฟได้นะทุกคน เพราะว่า ฝนมันจะทำให้ฟืนเปียกนะแล้วทำให้เราทำอาหารกินยากนะทุกคน โอ้ทุกคน ไม้ หอมมาก ไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไรนะ น่าจะเป็นไม้หอม แต่ว่ามันเป็นไม้ที่แห้งแล้วน่าจะ ตัดมาใช้ได้นะทุกคน จุดไฟริมน้ำทุกคน ยุงเยอะมาก คน เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ ตอนนี้แบตก็จะหมดแล้วทุกคน ตอนนี้ผมจุดไฟล้อมล้อไว้ก่อนนะทุกคนเพราะว่ายุงเยอะมาก จุดไฟล้อมล้อไว้เลยทุกคน เพราะว่ายุงเนี่ยมันเยอะมากเลยทุกคน ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ แต่ผมไม่กล้าไปดูนะทุกคน เพราะว่าผมมาคนเดียวนะ เดี๋ยวผมก็จะ เดินทางออกจากตรงนี้เลยนะทุกคนนะ ทุกคนครับคือวันนี้นะผมเนี่ยห่อข้าวมานะ รู้ว่าจะมีกับข้าวอะไรทุกคน โอ้เป็นผัก โอ้ยหอมมากทุกคน หอมมากเลยนะทุกคน โอ้แล้วก็มีแกงนะทุกคน โอ้แกง หอมมากทุกคน แกง วันนี้ก็ จะกินข้าวแบบว่ากินไวๆนะแล้วก็เราจะได้เดินทางกันต่อแล้วทุกคน วันนี้จะไม่ถุงข้าวแล้วนะเพราะว่า ผมเอามานะแล้วก็กลัวฝนตกทุกคน คือฝนนะมันตกมาหลายวันแล้วนะทุกคน โอ้ ทุกคน ข้าวเยอะมาก โอ้ ทุกคน หัวปลาดุนั่นทุกคนไม่ ให้ทุกคนดูใกล้ๆวันนี้ เราลองกินให้อิ่มเลยทุกคน โอ้ เย็นน้ำก็คุ้นเลย เราจะยืด เยอะแยะไม่ยืน ที่ผมเนี่ย ก่อไฟเพราะว่าแมลงเยอะทุกคน โอ้ อืม อืม อร่อยมากทุกคน วันนี้กินหัวปลาทุกคน อือหือ อือหือ ผักอร่อยมาก แล้วผักสด ที่ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ อืม อ๋อ อืม คนเหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ เป็นหนึ่งผมส่งไปให้ดู ใครครับ ใครครับ ทุกคน เหมือนใครวิ่งหนีอะไรมาไม่รู้ ใครครับ
พี่พออยู่ไหม
เฮ้ย
ช่วยด้วย
ใครครับ เสียงเหมือนคล้ายๆเสียงน้องมอสเลยทุกคน เป็นไร
ช่วยด้วย
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
ช่วยด้วยโอ้
ไอ้มอสมึงไปไหนมาเนี่ย
ผมขึ้นไปหาพักมาพี่
นายโดนอะไร ล้มเหรอ
ผมเจอใครไม่รู้เดินตามผมมาผมวิ่งมา
มันไล่ตามมึงเหรอ
ใช่พี่
ไหนดูดิ ทุกคน เอาแล้วมาอย่างงี้ทำไมถึงมาคนเดียวอ่ะ
ผมมาหาพักให้สาวแฟนพี่
ทุกคน น้องมอสนี่โจรมานะทุกคนไม่รู้ว่าใครนะมันปิดหน้าเหรอ
ใช่พี่ ใส่เสื้อสีดำ
ปิดหน้าแล้วก็ปิดตาป่ะ
ใช่ครับ
นี่มาคนเดียวเหรอ ทุกคนไอ้มอนมึงไปนู่นกันไป
เอา
ทุกคน น้องมอนบาดเจ็บนะคือ น้องเนี่ยวิ่งหนี คนที่ไม่ดีในป่านะทุกคน มอไหวเปล่า
ไว้พี่
อย่าล้มนะ แล้วมึงกินข้าวยังนะ
ยังเลย
ทำไมถึงมาคนเดียวอะกระเป๋าดู มันดึงไปเหรอ
มันดึงเอาไปหมดเลยพี่
ทุกคน มีคนดึงกระเป๋าน้องมอสไปนะ ไอ้มอสมีพี่อยู่ไหนไม่รู้ ทุกคนผมเดามีก่อน ไปหนึ่งพักก่อนมอสพักเดี๋ยวพี่พากลับบ้าน เอาแล้วมันไม่ไล่แล้วเหรอ
ไม่รู้ผมรีบมาเลย แต่ผมรีบวิ่งออกมาเลยพี่
อันนี้กินข้าวกันหรือว่าไม่กินละ
ไม่หิวพี่
ฮะ
ผมไม่หิวครับ
กินข้าวกันไหมเอ้า รู้เดี๋ยวมันเหนื่อยเดี๋ยวมันไม่ได้ ไปไหนต้องเอา ตก ก่อนจานตก
อ๋อ
เอาเดี๋ยวกินข้าวกัน เอาถือก่อน ไหวป่ะ ไหวไหม
โอ้ยพี่โอ้
กินข้าวกันลูก
อ๋อ
ใจเย็นนะ
อืม
กินข้าว มีแกงนะ แกงอร่อยมากทุกคน คือเสียงอะไรอีกวะ
อ๋อ
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้
บอกแล้วเวลาเข้าป่าอย่ามึงอย่าเข้าคนเดียว
ไม่รู้มันจะตามลงมาหรือเปล่า
เอาแก
อืม
โอ้แกเป็นทุ่งเลยทุกคน
อืม
ทุกคนแกมีทุ่งเลยทุกคน กินข้าวเพิ่มกันทุกคน ไอ้มอสเดี๋ยวเรารีบกินข้าวแล้วก็รีบกลับแล้ว
ไอ้พี่
เป็นนักแล้วเหรอ
มันตีมันเอาไม้ตีผม
กินผักปะนี่ผัก
ไม่กิน
ไม่กินนะ
ไม่กินครับ
ทุกคนเดี๋ยวเรากินข้าวกันนะทุกคนนะเดี๋ยวจะรีบพาน้องกลับนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมพาน้องมอสกลับก่อนนะน้อง ไปรีบ คนน้องเจ็บหนักเลยทุกคน ไปบอกแล้วเวลาเขาไปอย่าเข้าคนเดียว นะทุกคนนะก็ใครที่ชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราทุกคนขอบคุณและสวัสดีครับ